เอาเลยครับก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมพี่จะพาไปดู skill combo หนึ่งนะครับที่พี่รู้สึกว่าเฮ้ย skill combo นี้เนี่ยมันน่าสนใจมากๆเลยนะครับแล้วก็ช่วงนี้เนี่ยเป็น skill combo ที่แบบคนเล่นกันเยอะมากๆนะครับผมหลังจากที่มันมีการอัปเดตกันเข้ามานะครับจะมี skill อะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยฮะ มาเลยครับยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่โหมดจัดอันดับนะครับผมวันนี้ก็เป็นโหมด rank นะครับที่เพิ่งรีกันไปนะครับแต่ต้นซีซั่นนี้น่าจะกำลังคนตึงเลยนะครับกำลังคนตึงคนกำลังตึงๆกันเลยนะครับเพราะว่า rank โหดๆเนี่ยก็โดนรีมาอยู่ในระดับเดียวกับเราแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฝากเป็นกำลังใจให้ปรีด้วยนะครับ ก่อนจะถึงปืนนะครับเดี๋ยวเรามาดู skill กันบ้างนะครับผมว่ามี skill ของใครบ้างนะครับ skill แรกนะผมเป็นของเคนรี่นะครับ skill ที่สองเป็นของลูน่านะครับ skill ที่สามเป็นของจัสตินนะครับแล้วก็ skill กดใช้นี่แหละนะครับผมตัวเด่นตัวปั่นเลยนะครับก็จะเป็นของทัตสึยะนะครับผมอันนี้เนี่ยบอกเลยว่าจูจ๊าดแน่นอนนะครับเกมนี้เนี่ยน่าจะตึงๆเลยนะครับโอ้ยมากับเราตี้หนึ่งว่ะ ไปครับคุณผู้ชม ตื่นเต้นว่ะไม่ได้เล่นนานขอหาปืนก่อนนะครับ อุ้ยสวย ขอปืนไกลหน่อยเพื่อนโอ้ยจะโอ้ด้านหลังด้านหลังเอาไอ้ โป๊แตกหนึ่ง มันจะมีเพื่อนมา ปิดก่อนเลยหรือกันขอปิดก่อนอย่าอย่าอย่านะน้องไม่ได้เล่นไปหลายวันรู้สึกมือสั่นนิดๆนะครับ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวก็ได้อยู่เมื่อกี้โดนหัวไปเม็ดนึงด้วยแหละน่าจะฟุกนะครับเอาพลทหารเราไปสองคนแล้วครับใครบังอาจฆ่าผู้สาวคอยเดี๋ยวต้องเจอแน่ ได้เวลาที่เราต้องไปเฉิดฉายจริง เฮ้ย อู้เจ็บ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 ต้องตามครับต้องตาม จูดจูดนี่เป็นไง จูดมาแล้วเว้ยน้องไอ้น้องพี่มาแล้วล้มหนึ่ง อุ้ย พร้อมกันเลยโอ้โหนึกว่ามันอยู่คนเดียวโอ้ยสวยเพื่อน Help me Help me please โอเค ขอบคุณครับ โอ้โหเมื่อกี้นึกว่าเขาอยู่คนเดียวเนี่ยครับ โอ้ตกใจดีนะล้มพร้อมกันนะครับถ้าเกิดเราล้มก่อนเนี่ยสวยแน่นอนนะครับไอตัว skill วิ่งของทัตสึยะเนี่ยครับคุณผู้ชมผมคิดว่ามันมีประโยชน์ครบเลยนะเอาไว้ทั้งไล่ล่าแล้วก็วิ่งหนีได้นะครับผมบอกเลยว่ามันกดได้สามครั้งเนี่ยมันไปได้ไกลแล้วก็ไวมากๆเลยนะใครที่แบบเป็นสายล่าเนี่ยมี skill นี้ไว้ก็ถือว่ามีประโยชน์เหมือนกันนะเออแล้วก็ใครที่เป็นแบบสายจุกหนีเนี่ยมันจังหวะที่เราแบบโดนยิงหรือว่าจังหวะที่เราแบบไม่ไหวแล้วอ่ะเออเราจะถอยอ่ะมันทำให้เราแบบนำหน้าศัตรูไปได้แบบสามเท่าเลยนะคุณผู้ชมเพราะมันกดได้สามที มันมายังไงของมันเนี่ยอุ้ย เอ้ยมายังไง เดี๋ยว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  ปิดก่อนปิดก่อนเพื่อนโอ้โหกี่ตัววะเนี่ย ใจเย็นใจเย็น อ้าว ดึงเพื่อนโอ้ยนึกว่าเพื่อนโอ้โหกดดึงอยู่ตั้งนานเดี๋ยว โอ้ยขอโทษทีเพื่อนโอ้ยเราก็นึกว่าเพื่อนคานมาหาเราไม่ใช่ ต้องรีบออกครับ เสียเซลล์เลยเมื่อกี้ยืนดึงอยู่ตั้งนาน <laughs> ก็ว่าอยู่ทำไมปุ่มชุบมันไม่ขึ้นวะ เวรกรรมไม่มีเหรียญอีก ขอโทษทีนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไปหาเหรียญก่อนแล้วกันนะครับ เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนผมเห็นแวบๆไอตัวเมื่อกี้แน่เลย ไหน โอ้หัวแตกจะหนีไปไหน มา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  นายมาให้เราปิดจ็อบซะดีๆมา เรียบร้อยครับ ได้มาเพิ่มหนึ่งคิวแล้วก็ได้ ice wall มาด้วยใช่ปะไอแสงลอยเข้าเมื่อกี้ที่ผมเข้าใจแล้วใช่ไหมว่ามันคือ ice wall ใช่ไหมทุกคนที่มันลอยเข้ามาในตัวเราใช่ไหมใช่ไหมผมเข้าใจถูกไหมที่แบบคลิปที่แล้วผมถามทุกคนไป ถูกปะวะไม่รู้อะแต่คิดว่าน่าจะใช่อะเออไปเดี๋ยวเราไปหาชุบเพื่อนกันดีกว่าครับคุณผู้ชมผมว่าหาเหรียญเวลานี้เนี่ยมันอาจจะเสียเวลาไปหน่อยนะครับเดี๋ยวเราไปชุบวงกันดีกว่าเนาะเพราะว่าไอเมืองข้างหน้าเนี่ยมันมีคนเก็บของไปหมดแล้วแหละเพราะว่าคนชอบลงตรงนี้นะครับจะวิ่งตามหาเหรียญคงไม่ได้เพราะฉะนั้นก็วงชุบนะครับผมสะดวกสบายสุดแล้วนะครับแต่ก็เสี่ยงนิดนึงนะแต่ก็ ice wall สี่ลูกผมว่าได้อยู่นะ มาครับตั้ง ice wall ไปก่อนเลยเนี่ยผมว่า ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าคนก็ลดช้าอยู่นะดูแล้วก็น่าจะมีตี้ตึงๆอยู่ประมาณ สองสาม ตี้นะครับผมอันนี้คือมั่วนะครับไม่ได้มีหลักการอะไรมั่วล้วนๆมั่วล้วนๆสาดกระสุนมั่วล้วนๆโอ้ยครับเราชุบเพื่อนเสร็จแล้วภารกิจเสร็จแล้วไปดีกว่า ผมว่าเขาน่าจะไปกันหมดแล้วนะเพราะเพื่อนเราเอ้ยมีเท้าขึ้นเดี๋ยวขอกินเห็ดก่อนแป๊บนึงไปไปช่วยเพื่อนกันคุณผู้ชมต้องใช้พลังความไวของ The Flash จูด จูดนี่เป็นไง โอ้ยเหมือนด้านขวาก็มีนะครับโอ้เจ็บเจ็บเดี๋ยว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  เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะโอ้ไม่โดน เป้าไม่ล็อกโอ้ยจะเป็นจะ อย่านะน้องพี่สู้นะ ผมเขาก็สู้เหมือนกันนะคุณผู้ชม อ๋อต้องเข้าบ้านก่อนแล้วแหละไอวอลผมจะหมด เอามาเซ เอา เบอร์สี่ไปอีกแล้วครับ โอ้โหควางระเบิดไกลเหมือนกันนะเนี่ย เอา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 ออกมาอย่างนี้เรียบร้อยครับล้มหนึ่ง ออกมาอย่างนี้ก็เรียบร้อยสิน้อง ไปซ้ำก่อนเลยให้ไวเลย ให้ไวเลยเรียบร้อยครับ เห็นเห็นเห็นแล้วหัวแตก หัวเน้นๆด้วยเห็นนะน้องเห็นนะน้องแหมวิ่งมาจะแอบหลังต้นไม้เนียนๆเลยนะเอาเลยครับผู้ชมตอนนี้เราได้มาเจ็ดคิวแล้วนะครับแล้วก็เหลืออีกยี่สิบหกคนเลยนะเดี๋ยวเราต้องไปชุบเพื่อนก่อนนะครับ ไปด้วยความไวของ The Flash นี่แหละ เรามาช่วยแล้วเพื่อน เรียบร้อยโอเคสวย ดูแล้ววงไกลเนี่ยผู้ชมเราอาจจะต้องใช้รถในการเข้าวงนะครับเพราะว่า ทางที่เราวิ่งไปเนี่ยมันจะโล่งมากๆเลยนะครับ พอดีเลยมีรถกระบะนะครับมาเลยมาเลยผู้สาวน้อยมา โอ้โหแล้วข้างหน้าใส่กันอย่างนัวโอ้เลี้ยวก่อนเลี้ยวก่อนนะครับเพราะว่าข้างบนเขายิงกันบนหลังคาครับผู้ชมผมไม่ค่อยชอบเมืองเมื่อกี้สักเท่าไหร่นะคนที่ชอบหนีขึ้นไปบนหลังคานี่ยิงยากนะครับต้องไปหามุมเล่นดีๆเพราะฉะนั้นเราไม่เสี่ยงดีกว่านะครับเดี๋ยวเราไปชูเพื่อนก่อนนะครับผมตู้ม่วงนะ ใครที่มาเล่นกับผมนะผมก็จะอยู่ประมาณนี้แหละนะคุณผู้ชมก็จะขับรถชุบตลอดนะครับผม ไม่งั้นก็ถ้ามีเหรียญเนี่ยผมจะพยายามไปชุบนะครับแต่ถ้าไม่มีเหรียญเนี่ย ผมจะหาวงชุบนะครับผมก็ไม่ยอมปล่อยให้นั่งรอนานนะครับผมใครที่เข้ามาเล่นด้วยกันนะครับ โอ้ผมว่าตึงอยู่นะเหลือสิบแปดคนวงเท่านี้เนี่ยแต่ผมได้ยินเสียงใครยิงเก็บเสียงตรงนี้ รถ เอา นี่ปะ วัดไปเลยล้มหนึ่ง แล้วซ้ำเลยด้วยนะครับ เกือบตุยเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหปืนอะไรไม่รู้นะครับ น่าจะ เอ ซี ป่ะ เอ ซี แปดสิบ นะครับผมแรงมากนะได้ยินเสียงยิงดังจุ๊บจุ๊บจุ๊บอยู่นะ เราต้องเข้าวงทางนี้ครับเพราะว่า ข้างหน้าเดี๋ยวคนอยู่บนดาดฟ้าเยอะนะครับผม ต้องแอบแอบเข้าตรงกองฟางตรงนี้นะอุ้ย ใช่ปะวะ อุ้ยใช่ดิใช่ดิ ใช่ดีล้มหนึ่ง โอ้ยเฮ้ยมีเท้าขึ้นมีเท้าขึ้นข้างหลังข้างหลัง สวย แฟนผมเองครับแฟนผม <laughs> เดี๋ยวขอเช็คก่อนเดี๋ยวก่อนเข้าวงเนี่ยไอ้ข้างบนมันยังมีมีอยู่มีอยู่มันมีมันมี เอาหัวให้เราหน่อย นายเราขอหัวเดียวพอ <laughs> ต้องเข้าเลยครับคุณผู้ชมวงมาแล้ว ต้องแอบแอบเข้าเอานะเพราะว่าเราจะเสียเปรียบเนี่ยผมเขายิงจากด้านบนลงมานะจึ๊บนี่เป็นไงสเต็ปในการจุกเนี่ยดูชุดผมด้วยนะผมเอาชุดนักวิ่งมาเพื่องานนี้ โดยเฉพาะเลย โอมเพียงเหรอโอมเพียงเหรอ มีการเปิดจุดปล่อยไว้ก่อนนะครับผมแฟนผมเก่งอยู่แล้วคุณผู้ชมปล่อยเลยปล่อยเลยนะไหวไหวแน่นอนนะครับผมเรายืนครบตรงนี้ให้เนี่ยเผื่อมีคนวิ่งเข้าชาร์จนะครับผมเราจะได้ช่วยกันอุ้ยนี่ไง โอ้ยคือไอ้บ้าเอ้ยไม่โอ้ดูมันโถมดิคุณผู้ชมมันโถมมันโถมแฟนผมมันไปโถมผู้หญิง <laughs> โอ้ยเกือบแล้วอีกนิดเดียวนะผมเขาอยู่เต็มที่เลยนะครับเราน่าจะได้ที่สามนะครับผมบวกมาสามสิบเอ็ดนะครับผมเราได้มาสิบคิวนะครับผมโอ้ก็ภารกิจ complete เราเอา skill combo นี้มาก็สนุกดีเหมือนกันนะครับผม <laughs> เวลากดทีไรนี่สนุกตลอดเลยนะครับ skill ของทัศยะนะครับสำหรับ combo นี้เนี่ยผมก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบ combo แบบนี้ก็คอมเมนต์ด้านล่างให้หน่อยนะครับผมส่วนใครที่มี combo ไหนอยากจะแนะนำนะผมก็สามารถคอมเมนต์แนะนำ combo กันได้นะผมจะได้เอามาแบ่งปันกันแล้วก็ผมจะได้เอาไปลองเล่นบ้างนะครับสำหรับวันนี้ผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับคุณผู้ชมที่เข้ามารับชมมากๆเลยสำหรับวันนี้ see you again to next time ครับอย่าลืมกินข้าวกินปลากันด้วยนะจุ๊บๆ